ซ่อนเยลลี่ที่มันเป็นแบบ ไม่บอกยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบกินกันกดโป๊ะแล้วมันก็ออกมากินนั่นแหละชิ้นมันประมาณนี้เป็นรูปถ้วยนั่นแหละ ก็ซ่อนเข้าไปนะครับมันก็ปิดหลอดลมพอดีนะครับผมเกือบตายนะครับผม สุดท้ายนะครับร่างกายคนเราคือก็คือว่าเวลาอะไร เพื่อนๆจำไว้นะครับ จำไว้ดีๆนะครับเวลาอะไรที่ติดคอตัวเราเองเป็นชิ้นหรือว่าติดคอเด็กๆหรือติดคอคนรอบตัวที่เขาพอฟัง อะไรรู้เรื่องเนี่ย ให้มีสติไว้นะครับพออะไรติดติดคอปุ๊บให้ไอให้พยายามไอไอออกมาสุดท้ายมันจะออกมาเองหลายคนที่ ที่ที่สิ่งของติดคอแล้วมันกระเด็นออกมาได้เองเนี่ยคือตอนติด คอแรกๆเนี่ยจะไปตกใจจะไปพยายามกลืนมันลงไปจะพยายามอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะกระเด็นออกเองตอนที่ว่าร่างกายมันขับด้วยการไอออกมานะครับก็จะกระเด็นออกมาเอง อืมคุยมามาคุยกันหลายๆเรื่องนะครับเรายังติดค้างกันเรื่องหนึ่งปีด้วยยังไม่จบนะครับ หนึ่งปี ผมจะเล่าเรื่องอะไรวะตอนนั้นผมลืมแล้ว ทวนให้หน่อยเดี๋ยว หนึ่งปีที่ผ่านมาต่อต่อให้จบมันไม่จบเครื่องหงุดหงิด เค็ม เวลาพร ทำมาเค็มอย่างนี้ เขาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อร่อยออกมาได้เค็มเค็มได้นะครับเนื่องจากเขาน่าจะใส่น้ำเยอะเอ้ยน้อยไป เค็มได้ใจแต่อยากให้ลูกเป็นโรคไต สดเลย ยอซิยอมเดี๋ยวจะไปฝึกเกาหลีแล้วครับ ฝึกมันทุกภาษาเนี่ยแหละฝึกไม่รู้เรื่องหรอกจะได้เผื่อดูแบบว่า ตกปลาหมึก กุมภานี้นะครับจะครบสองปีแล้วครับที่ตกปลาหมึกนะครับผม ไปตกปลาหมึกกันวันที่เท่าไหร่วะวันที่ ประมาณวันที่สิบ สิบเก้าหรือยี่สิบเก้านี่แหละครับตกปลาหมึกนี่แหละครับผมหิวข้าวแล้วอร่อยนะครับผมใครกินข้าวตอนดึกนี่อร่อยอร่อยนะครับใครไม่กินข้าวตอนดึกนี่ก็เป็นอะไรที่น่าน่าแปลกดีนะครับที่แบบว่าบางคนนี่เขาหลังหกโมงเขาไม่แตะข้าวไม่อะไรนะครับ ของผมนี่คือ อดมาได้ทั้งวันแต่ตะบะแตกตอนนี้แล้วเลยน่ะ ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวจะไปหยิบของในตู้เย็นกินอีกมากมาย ดำน้ำเรื่องดำน้ำนี่คือชอบดำน้ำตั้งแต่เด็กบอกก่อนว่าดำน้ำนี่คือ ดำน้ำเก่งมากตั้งแต่เด็กนะครับดำน้ำเปล่าๆด้วยนะครับผมจนวันที่แก้วหูมันทะลุนะครับก็ทำให้ดำน้ำไม่ได้นะครับ ฝึกเกาหลีไปจีบสาวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็แบบเนี่ยเข้าไปนั่งดูนะ TikTok นั่นเราก็ปกติเราเป็นคนเล่นเราไม่ไม่เคยแทบไม่เคยเป็นคนดูเลยนะ